สวัสดีค่ะ นี่เป็นดอกอ่อมแซบนะคะ บานมาได้เกือบ 6-7 ดอกแล้วค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ยอดอ่อมแซบดอกหนึ่ง ก็กระถางเดิมนั่นแหละค่ะ มีทั้งเปลือกถั่วลิสง มีทั้งเปลือกไข่ เมื่อก่อนกระถางเนี้ยเคยปลูกหัวหอมแดงบ้านเราอ่ะ อุ้ยงามมากเลยนั่งมองนั่งดูอยู่ตรงเนี้ย งามมากๆ แล้วไม่ถอน พอไม่ถอน หัวหอมก็ฝ่อในที่สุด แฟบไปหมดเลย พามาดูอีกแล้ว อย่างนี้แหละค่ะ ชอบยืนดู ชอบมานั่งดู เนี่ยดูทุกเช้าเลย มีพี่คนไทยรุ่นพี่ค่ะ ที่ว่าบ้านเขาปลูกพืชปลูกผักเยอะ รู้วิธีปลูกผักพริกจากเขาเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าอย่าไปดูมากนักนะ พริกน่ะ ยิ่งดูยิ่งไม่ดกนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เห็นบางคนก็บอกว่า ผักที่เราปลูกค่ะ ถ้าเรามาดูเขาบ่อยๆ ก็จะงาม นี่ โอ้ดูใบเนี้ย อยากจะแยกลงกระถาง อาจจะลองย้ายลงกระถางสักต้นสองต้น เผื่อเขาโตค่ะ อยากจะดูว่าตอนโต แต่คิดว่าพริกแมงป่องกับปีศาจเนี่ยต้องปลูกได้ผลแน่ ดูสิ1 วันผ่านไป พริกปีศาจ <laughs> โตช้านะ ส่วนแมงป่อง อันนี้เป็นผักกาดหอม งามจังเลยค่ะ <laughs> งามมากเลย อันนี้เป็นแปะก๊วยนะคะ มีแปะก๊วยอยู่2ต้นที่ปลูกในกระถาง ปลูกคือลองปลูกว่าแปะก๊วยจะปลูกได้ไหมปลูกได้ค่ะ ตอน มีอยู่วันหนึ่งไปที่เซ็นทรัลพาร์คค่ะ โอ้ยต้นอ่อนแปะก๊วยเป็นร้อยๆต้นเลยค่ะ อยู่ใต้ต้นใหญ่ เลยบอกว่า อุ้ยต่อไปไม่ปลูกแล้วแปะก๊วย อยากได้ต้นอ่อนมาปลูกก็ไปถอนเอาที่เซ็นทรัลพาร์คค่ะ เขาไม่หวงนะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นอ่อนค่ะ โอ้เยอะมาก เยอะจริงๆ หูเสือ เมื่อวานนี้เก็บหูเสือไปกินกับแกงไตปลาขนมจีน ไปกันได้ดีมากนะ หูเสือกับแกงไตปลา ลองเก็บ หลายคนอาจจะไม่ชอบนะคะ แต่หลายคนอาจจะไม่ชอบกลิ่น แล้วก็รสชาติของหูเสือ มันไม่อร่อยหรอกค่ะ แต่ว่าก็เป็นผักแล้วกินกับแกงไตปลาเข้ากันดีจังเลย ควัน ดูควัน ตรงนั้นน่าจะเป็นบริษัทแก๊ส เวลาพวกเราจะออกไปนอกเมืองค่ะ ก็ต้องขับรถผ่านตรงจุดนั้น ผ่านตรงจุดนั้น แล้วสังเกตเห็นเป็นบริษัทแก๊สยังบอกเลย อ๋อ นี่เป็นบริษัทแก๊สนี่เองค่ะ ตึกวันเวิลด์เทรด นี่ โห เมื่อก่อนนะ ที่ตึกแฝดยังอยู่ คงสวยน่าดูเลย ตึกแฝดเป็นแท่งสี่เหลี่ยม ขนาดแค่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมค่ะ ก็ยังมองว่าสวยนะคะ แต่ตอนนี้ก็มีตึกวันเวิลด์เทรด ว่าจะไปแมนฮัตตันนะวันนี้ เปลี่ยนใจ เพราะอากาศเย็นค่ะ อุณหภูมิ 30 กว่า 30 กว่าเนี่ย บางที โทรศัพท์ถ่ายวิดีโอไปแป๊บหนึ่งดับแล้วค่ะ เตือนแล้วว่า อุณหภูมิต่ำ เหมือนกันกับในช่วงอากาศร้อน ถ่ายวิดีโอไปสักพัก เตือนแล้วอุณหภูมิสูง เครื่องดับไปเลย อยากจะไปที่ไทม์สแควร์ค่ะ ที่จะไปไทม์สแควร์นั้นเพราะว่าเพิ่งรู้เขาขึ้นรูปของต่ายอรทัยที่ตึกวินบอร์ดค่ะ อยากจะไปดูว่าวันนี้จะมีรูปของต่ายอรทัยโชว์ขึ้นมาที่วิวบอร์ดหรือเปล่าค่ะ แต่ก็ต้องไปยืนเล็งนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นภาพอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่นะคะ เขาจะเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆ ไว้พรุ่งนี้ค่อยไป อากาศเย็นๆเนี่ยมันจะปวดมือ อุ้ยพูดยังพูดไม่ได้เลย ขากรรไกรแข็ง เนี่ยรถสีแดงๆเนี่ย วันก่อนที่ไปเดินป่าเห็ดกับเพื่อนรุ่นพี่อะ ก็ต้องเดินอ้อมไปตรงนั้นค่ะ เพื่อที่ไปหลุมรถซับเวย์ ก็จอดอยู่ตรงนี้ จอดอยู่ที่เดิม ทำไมเขาจองที่จอดตรงนี้ ที่จอดได้นี้คือไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ บางจุดที่ไม่ต้องหยอดเวลา เขาก็จอดกันแบบนี้ เพราะค่าเช่าที่จอดรถมันแพง 300-400 เหรียญต่อเดือน แพงมากค่ะ ยืนดู อยากอยู่อพาร์ตเมนต์ที่มองได้หลายด้าน แต่มันแพงค่ะ อพาร์ตเมนต์ที่มองได้หลายด้านเนี่ยมันไม่น่าเบื่อ รถเขียวๆเนี่ยเป็นรถ ไม่ชัดอีกแล้วเป็นรถคนที่ทำงานใน park ค่ะ ชุดก็เขียว รถก็เขียว พูดอะไรให้ฟังนะ เม็ดผักปลังเนี่ยฮะอยู่นานจริงๆนะ จนป่านนี้ยังไม่เหี่ยวไม่แห้งเลย แต่ที่แปลกใจคือไม่ได้เอาเม็ดผักปลังมาโรยที่กระถาง ก็เกิดต้นกล้าขึ้นมาตอนแรกสงสัยเฮ้ยนี่มันต้นอะไร ถอนทิ้ง ถอนทิ้งอยู่2 ปี 3 ปีนะคะ พอปีที่แล้วเนี่ย ลองไม่ถอนทิ้งซิอยากจะรู้ว่ามันต้นอะไร โอ้โหพอโตขึ้นมาถึงได้รู้ว่าเป็นผักปลัง แสดงว่าเม็ดสดๆแบบเนี้ยค่ะ มันก็ต้องงอกออกมาเป็นต้น คือไม่ต้องตากให้แห้งแน่เลย หูเสือเนี่ยสูงขึ้นนะ สูงขึ้น ให้ดูอันเนี้ยเดี๋ยวกันนะคะ เนี่ยดูสิ ลืมละ ดูหนาม นี่ก็ยาวเฟื้อยเลยเพราะว่าหูเสือต้องการน้ำต้องรดน้ำให้ชุ่มให้เปียกมากๆเลย แต่กระบองเพชรจะไม่ชอบน้ำดังนั้นเนี่ยเมื่อกระบองเพชรได้น้ำมากจากที่รดหูเสือมันเลยทำให้กระบองเพชรเลื้อยยาวแบบนี้ โอ้งามจังเลย ถ้ามีที่เยอะๆนะคะ ย้ายกระบองเพชรลงกระถางใหญ่ ก็กระบองเพชรก็ต้องโต เลยไม่ได้พูดอะไรเลย ดูสิเฮลิคอปเตอร์ลำเดียวก็ยังไม่มา เขาอาจจะเริ่ม8 โมงแน่ๆเลย เลยไม่รู้จะพูดอะไรให้ฟัง ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ดูแลสุขภาพให้ดี อยู่อย่างปลอดภัยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ